สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับหลังจากที่เราได้ทำการพูดคุยในเรื่องของ FlowChart นะครับ เราจะใช้โปรแกรมอะไรง่ายๆที่จะทำ FlowChart ได้บ้างหรือว่าเขียนฝึกเขียน FlowChart ได้บ้างนะครับในที่นี้ผมขอแนะนำโปรแกรมนะครับที่หลายๆท่านอาจจะติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับก็คือตัว powerPoint นะครับ ซึ่ง powerPoint ครับก็จะมีสัญลักษณ์ของ FlowChart ให้เราเลือกในการใช้งานเพื่อที่จะ ทดลองลากโครงสร้างพื้นฐานของ FlowChart มาลองเขียน flow การทำงานขั้นตอนการต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือที่อยู่ในนะครับ ของผมเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับแถบหน้าแรกนะครับ เลือกที่รูปร่างนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์ที่ สามารถที่จะใช้เทียบเคียงกับตัว flowchart ได้หรือว่า ถ้าใครมีปรากฏตรงนี้นะครับแผนผังลำดับงานนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ flowchart นั่นเองซึ่งก็จะมี ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นการทำงานครับเราก็เลือกสัญลักษณ์วงรีนะครับก็จะเป็น เริ่มต้นหรือว่าสิ้นสุดนะครับ นะครับผมเขียนสัญลักษณ์ของวงรีขึ้นมานะครับ นะครับเราก็จะได้จุดเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดในการทำงานนะครับเบื้องต้น แต่นะครับเราอาจจะทดลองในการที่จะ ให้โปรแกรมของเรานั้นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็เลือก แผนผังลำดับงานกระบวนการตรงนี้นะครับก็จะเป็น process นะครับ โอเคครับเราก็จะให้โปรแกรมของเรานะครับอาจจะมีการทดลองในการที่จะบวกเลขนะครับ sum เท่ากับ a บวก b นะครับ เป็น process ของการประมวลผลว่าผลลัพธ์หรือว่า มีค่าของ sum หรือว่าตัวแปร sum นะครับเก็บค่าของ a บวก b ไว้ แต่แน่นอนครับเราก็ต้องมีการรับค่าเข้ามาในการประมวลผลนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์สำหรับการรับค่า ก็ใช้สัญลักษณ์ของข้อมูลนะครับ ข้อมูลหรือว่าการรับค่านะครับ รับค่า a เข้ามาหรือว่าข้อมูลของ a นะครับ เท่ากับสิบ นะครับเรารับค่า a เท่ากับสิบ b เท่ากับสิบแล้วก็นำเอาค่าของ a กับ b มาบวกกันนะครับ แล้วเราต้องมีส่วนของการแสดงผลครับเราก็ไปเลือก ในส่วนของการแสดงผลได้เลยนะครับ แสดงผลออกไปทางไหนได้บ้างนะครับผมจะแสดงผลออกไปทางเอกสารเป็นต้นนะครับ เราก็บอกว่า print นะครับ print sum นะครับแล้วก็จบการทำงานของตัวโปรแกรม จากนั้นเราก็ควรจะมีลูกศรนะครับในการที่จะ จัดเรียงนะครับทิศทางลำดับการทำงานของโปรแกรมเราก็เลือกเส้นนะครับ อาจจะมีการปรับแต่งขนาดของเส้นตามความต้องการหรือว่าปรับเปลี่ยนสีสันความหนาความบางนะครับ ซึ่งเราจะ ลำดับจัดลำดับความคิดหรือว่าการทำงานนะครับ มีการทำงานลงมาเป็นลำดับลำดับนะครับ เส้นอาจจะวาดได้ตรงยากนิดนึงนะครับ ต้องอาศัยจุดให้มันตรงกัน เส้นของลูกศรก็คือลำดับของการทำงานนะครับ เราอาจจะมีการรับค่าเข้ามาแล้วก็ทำการประมวลผล นะครับ process เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ผลลัพธ์ออกมา แล้วก็จบการทำงานของโปรแกรม ซึ่งเราก็สามารถที่ใช้ powerPoint นะครับ ในการที่จะ สื่อสารนะครับ ฝึกแนวความคิดของเรา แล้วก็ฝึกวาด นะครับ สัญลักษณ์ของตัว FlowChart ก็มีอยู่ภายในตัว powerPoint นะครับ และนี่ก็เป็น โปรแกรมที่แนะนำเพื่อที่จะใช้สำหรับการเขียน FlowChart พื้นฐานแบบง่ายๆ